สวนทุเรียนราคาหลักแสนอำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมสวนทุเรียนราคาถูกๆนะครับ ราคาหลักแสนไม่ถึงล้าน ราคาไร่ละ 650,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 20 ไร่ แล้วก็มีทุเรียนทั้งหมด 400 ต้นเลยนะครับ อายุ 2 ปีถึง 4 ปี ราคานี้เหมือนซื้อที่เปล่า แถมสวนทุเรียนฟรีเลยนะครับ ต้นทุเรียนแต่ละต้นก็สวยงามสมบูรณ์ อีกประมาณปี 2 ปี ก็จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ระบบน้ำระบบไฟติดตั้งไว้ครบทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นสวนสำเร็จ มีสระน้ำในสวน 2 สระ ขนาดสระละ 2 งานลึกประมาณ 10 เมตร มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ น้ำใสมากๆนะครับ มีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลัง เป็นบ้านปูนชั้นเดียว น้ำไฟครบบ้านพร้อมอยู่นะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต สาธารณะยาวประมาณ 200 เมตร อยู่ไม่ไกลจากถนนบ้านบึงแกลง สี่แยกวังจันทร์ 5 กิโลนะครับ ทำเลพื้นที่เป็นสวนทุเรียนของเพื่อนบ้านและสวนยาง ไม่เปลี่ยวนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาสวนทุเรียน ราคาถูกๆ ในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง ตอนนี้เป็นโอกาสทองของท่านแล้วนะครับ ได้เป็นเจ้าของสวนทุเรียนราคาถูก มีต้นทุเรียนทั้งหมด 400 ต้นเลยนะครับ และที่ดินอีก 20 ไร่ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับบำรุงรักษาดูแลสวนทุเรียนดีๆ ต่อไปราคาเพิ่มสูงหลักล้านแน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนัดดูสวนทุเรียนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ